วัตถุประสงค์ในการตั้งครั้งแรกเลยก็คือต้องการจะทํางานถวายแด่พระเจ้าอยู่หัวรวบรวมคนที่มีม,มีมีจิตที่จะสร้างงานถวายพระองค์ท่านเริ่มทําปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ไปปุ๊บก็ไปเจอปัญหาคือมันแง้งดินพังทลายก็ปลูกหญ้าแฝกปลูกหญ้าแฝกเป็นแสนเลยฮะพอปลูกหญ้าแฝกเสร็จหญ้าแฝกใช้ไม่ได้กับพื้นที่เราครับเพราะว่ามันล่มต่อมาเราเริ่มทําฝายแต่ของเราห้วยใหญ่น้ําเยอะพังมากแต่พังเราซ่อม จนกระทั่งปีที่3เนี่ยก็เป็นที่มาของโครงการเฮาฮักมมอนพญาแช่ปลูกต้นไม้สร้างฝายปลูกหญ้าแฝกนะครับแล้วก็ดับไฟป่ามิติของป่าม่อนพญาแช่ถ้าป่าดีไม่มีหมอกควันการไม่มีหมอกควันก็คือคนก็ไม่เป็นโรคพอไม่เป็นโรคไม่ต้องรักษาไม่ต้องรักษาก็คือเรื่องเศรษฐกิจตัวคนใช่ไหมครับเศรษฐกิจภาพรวมของภาครัฐก็คือไม่ต้องสร้างโรงพยาบาลไม่ต้องเสียเวลาไปรักษา นั่นก็คือเรื่องสังคมและคนไม่เป็นโรคก,ก็เรื่องสังคมสาธารณสุขมันมัน,ม,นมันเกี่ยวพันหมดเลยถ้าจะพูดถึงลาาแก้วกเขาเขามาทํางานกับโครงการฮารกบอนพยาแช่ตั้งแต่ปี2552เนี่ยตอนนั้นมีมาอยู่ประมาณ300คนต่อหนึ่งเทอมแล้วก็เพิ่มเป็น400เป็น700นักศึกษาเพิ่มทุกเทอมเลยโครงการมันก็เหมือนกับมีผลสําเร็จมาตลอดพอเป็นชุดลาแก้วปุ๊บเนี่ยเด็กก็เห็นปุ๊บโอ้โหมีน้ํามีอะไรป่าดีขึ้นมันก็เลยทิ้งให้ทําให้ลาาแก้วเนี่ยเหมือนกับอยู่บนฐานที่พออมียยู่แ่แแลล้้้้้วววกก็ิงงทําาใหขึน ในยุค克าแก้วนี้เด็กมาเป็นพันคนเลยครับครั้งแรกอาจจะเป็นวิชาของอาจารย์แต่ครั้งที่สองไม่มีใครบังคับมาค่ะหนูก็เลยคิดว่าเราจะทําอะไรสักอย่างเราไม่ต้องหวังอะไรก็ได้แค่เราทําอย่างเต็มที่เราก็มีความสุขลค่ะเห็นรอยยิ้มของชาวบ้านเห็นรอยยิ้มของเพื่อนๆนเห็นน้ำเห็นทุกอย่างในฟาร์มรู้สึกดีค่ะภูมิใจมากเพราะว่ามาร่วมกับนักศึกษาแล้วก็ภูมิใจที่มันเป็นที่มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให ป่าคงอยู่อย่างนี้ได้แต่ปีนี้ม่อนพญาแช่ยังไม่มีไฟไหม้อยากตอบแทนพื้นแผ่นดินลำพ <laughs> ังเนาเนื่องจากว่าเป็นคนลำพังตั้งแต่เกิดเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำลายธรรมชาติเราก็ต้องช่วยกันฟื้นฟูค่ะถ้าเราทำไปเฮียรน,นิดหนูคิดว่าสักวันมันก็ต้องดีขึ้นนคะคะ นี่เป็นเป็นโครงการของจุลาเขาอยากให้เด็กเห็นมิติในอีกมิติหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นอยากให้เขาได้เรียนรู้ว่าถ้าเขาเป็นคนเก่งแล้วเนี่ยเขาควรจะแบ่งปันหรือควรจะช่วยเหลือสังคมยังไงเขาให้เราขึ้นไปดูว่าจริงๆเราปัญหาที่เกิดอ่ะมันมันคืออะไรกันแน่ โดยส่วนมากเงี้ยถ้าเกิดเวลาเราแบบทำค่ายอาสาหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะแค่แบบคิดว่าเออเนี่ยเราแบบไปสร้างบ้านนะไปสร้างโรงเรียนให้เขานะโดยที่เราไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการหรือเปล่าได้เห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็นได้เหมือนแบบเปิดโลกนอกตำรายอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเอามาประยุกต์ได้ตลอดอะคะ่ะเพียงแค่ว่าตัวพวกเราเนี่ยใส่ใจที่จะแบบเปิดรับมันหรือเปล่าอยากให้แบบทุกคนได้มาลองสัมผัสดูดจริงๆว่าเออเนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรชีวิตนี่อะไรมากกว่านั้น ในบางชุมชนของจังหวัดยาลานั้นไม่มีไฟฟ้าฉายชุมชนที่นั่นอาชีพหลักของเขาก็คือทอําสวนยางซึ่งเขาจะต้องกรีดยางในเวลาลางคืนเขาจะต้องใช้กระแสไฟฟ้าจากฐานไฟฉายที่ซื้อมาแล้วก็ใช้ก็หมดไปแต่ปรากฏว่าในในพื้นที่ของเขาทรัพยากรตัวหนึ่งที่เห็นว่ามันน่าจะได้ประโยชน์ก็คือในเรื่องของแหล่งน้ํานักศึษาภาควิชาฟิสิกส์ได้ทํางานวิจัยศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ําขนาดจิ๋วอยู่นะฮะจากการที่ได้ทดลองดูแล้วก็เลือกกลุ่ม พื้นที่ตรงนี้ไปไปลงพื้นที่ดูแล้วก็ลองทำดูปรากฏว่าเขาสามารถที่จะเอาพลังงานตัวนี้มาใช้ได้ดีขึ้นตรงที่ว่าฐ่านก็สามารถชาร์จแล้วก็ใช้ซ้ำได้ การลงทุนก็ลงทุนครั้งเดียวจะใช้ได้ยาวคุณภาพชีวิตของชาวบ้านเขก็ดีขึ้นในเวลากลางคืนเขก็มีแสงสว่างสมาชิกครอบครัวก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์อ่านหนังสือเรียนหนังสือทําการบ้านแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมได้มากขึ้น